ยามนี้ไปไปนาปีใหม่เดือนใหม่วันใหม่ยามใหม่ของเจ้าข้าท่านทั้งหลาย ได้อยู่ดีมีสุขให้พ้นจากอุปัทวะกังวลโอนทลายพ้นจากเคราะห์ปีข้อเดือนข้อวันข้อยามข้อนานาต่างๆจงให้ได้หลังงับกับหายกับกายมาเป็นโสมะตัวใดได้เป็นโสมะแล้วให้นำมายังโชคปีโชคเดือนโชควันโชคยามเจริญไปโดยอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามอยู่ก็ขอมีใจไปก็ขอให้มีโชคมีลาภปราบแต่ข้าศึกศัตรูอยู่ดีมีสุขอายุมั่นยืนยาวหือได้ร้อยสาวขวบเข้าภาวาสานานจงจักมีเที่ยงแต่ดีลีหือสมดังคาถาบาลีพระพุทธเจ้าเทศเทศนาว่าอายุวัตโกจงหือมีอายุมั่นยืนยาวที่ข้าเที่ยงเต้าหือได้ร้อยสาวขวบเข้าภาวาสาธนวัตโก จงหือมีเงินมีทองเข้าของสมบัติมั่งมูลต้นเต้าอุลานสิริวัฒโกจงหือมีสลีแปดประการครบถ้วนยัสสะวัฒโก จงหือมียศลาภล้วนก่อนโจมพละวัฒโกจงหือมีพละกำลังอุดมแข็งแรงทั้งภายในภายนอกวันนะวัฒโกจงหือมีผิวพรรณวันนะถูกหมอกปอตาเป็นที่รักของเทวดาและคนทั้งหลายสุขวัฒโกหือมีความสุขกายสุขใจ ประกอบไปด้วยกายกาสุขเจตสิกาสุขและพ้นจากทุกสองสิ่งกายทุกข์อาจจะมาขอคอนกิ่งในตนเจตสิกกังวลอาจจะมาบังเกิดโดยเตจะกุศลส่วนบุญอันได้มาดำหัวนี่นาดีลำเลิศเออต้านทั้งหลายได้อยู่เป็นสุขไปเมินมากอย่าได้ถอยจากกำลังสลีโชคลับมีบ่หลายยกตั้งได้กินได้ทานไปแต่ใจใจนั้นจงจักมีเที่ยงแต่ดีหลีภวะสัพพิติโยมิวัสันตุสัพพะโลโกวินัสสตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีทิคายุโกภวะอภิวาทานาสิริสานิจังวุฒาปจายโนจตาโลตมาวทันติอายุวันโนสุขังพลังสุมาคัลวทานังนิพพานังปะละมังสุขัง อยู่ดีมีสุขทุกท่านทุกคนนะครับ